สวัสดีค่ะ จากคอกหมาชามอยด์สปิตนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเจ้าแนวสองสาวที่ยังอยู่กับเรานะคะ ทั้งหมดคอกนี้มี ห้า ตัวค่ะ ลูกสุนัขพันธุ์ผสมชามอยด์สปิตอันนี้เป็นลูกของแม่คิตตี้นะคะเต้ หนูชื่อน้องเผือกค่ะ หนูเป็นลูกครึ่งนะคะ <laughs> เขาออกจะตรงที่จมูกเนี่ยค่ะ จะมีสีชมพูนิดๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดำขึ้นมาแล้วคิดว่าเต็มดำแน่นอนค่ะ เขาจะมาในลักษณะสีชมพูหมดเลยเห็นไหมคะ แต่ตอนนี้เริ่มดำแล้วยังไงก็ดำค่ะ หนูไม่ดื้อไม่ซนนะคะ หนูน่ารักมากค่ะขี้อ้อนนะคะ มาตัวนี้ค่ะ นี่ตาหวานค่ะ ออกแนวสุนัขจิ้งจอกนะคะ แฟนที่บ้านเรียกว่าจิ้งจอกน้อยนะคะ แต่พี่เรียกตาหวานเพราะตาเขาหวานนะคะดูค่ะ ค่ะสนใจยังไงสอบถามทักไลน์มาได้นะคะ ทักไลน์จะเร็วกว่าค่ะ สอบถามลักษณะนิสัยน้องเป็นยังไงกินยากไหมโตมาแค่ไหนนะคะ ลักษณะโตมาน่าจะเป็นลักษณะเล็กไปจนถึงกลางนะคะ ไม่ไม่กลางไปโตนะคะ ก็คืออ มารับเองที่คอกลำพูน ห้าพัน บินไปกรุงเทพนะคะ ดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิก็ หกพันห้าร้อย นะคะ แล้วจังหวัดอื่นสอบถามได้ทักไลน์มาได้นะคะ ว่าเราส่งไปถึงไหนบ้างนะคะ บางทีก็ขับรถไปส่งเองนะคะ ล่าสุดไปน่านมานะคะ ยังไงรับหนูไปอยู่ด้วยนะคะ ไม่มีคำว่าเหงาค่ะ ค่ะ แล้วมีกลุ่มไลน์แล้วก็มีกลุ่มปิดที่ไว้ไว้แชร์ไว้แชร์ข้อมูลกันสำหรับสมาชิกของเรานะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย